วิธีการเคลม โอ ซี จาก T-Docs ที่อัปเกรดมานะคะ อันดับแรกค่ะ คลิกที่ สาม ขีด เพื่ออะไรคะ หาค่ะ กระเป๋าใบที่เราจะไปเคลมเหรียญนะคะ เราคลิกนะคะ ด้านล่างค่ะ ค้นพบนี่นะคะ เข็มทิศทองคำค่ะ เห็นไหมคะ แตะค้นหาค่ะ คลิกนะคะ T-Docs นะคะ Upgradation นะคะ หรือ หรือเป็น ที ด็อกส์ ดอท ไฟแนนซ์ ก็ได้ค่ะ คลิกคำว่า Upgrade to พี ซี นะคะ เห็นไหมคะ สีเหลืองนี่แหละค่ะ สไลด์ขึ้นไปค่ะ นี่ คลิกเคลมค่ะ ยืนยันการชำระเงิน ก่อนยืนยันนี่เราต้องดูค่าแก๊สก่อนนะคะ ว่าเรามีมาติกพอไหมหลังจากเคลมเสร็จค่ะ คลิกออกจากหน้านี้นะคะ และเราก็ไปที่หน้า Exchange Sale นะคะ อ่า เข้าใจแล้ว เพื่ออะไรคะ เพื่อที่เราจะ แอด เหรียญนะคะ อันนี้ Connect Wallet นะคะ เราจะ แอด เหรียญ โอ ซี ค่ะ เข้าไปที่รอบการซื้อรอบไหนก็ได้ค่ะ คลิกตรง View เห็นไหมคะ สไลด์ลงค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า add to MetaMask นะคะ คืออันนี้นะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะทุกคน อ่า เห็นไหม ยืนยันค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็คลิกกากบาทนะคะ ยกเลิกสินทรัพย์ นี่ออกมาหน้ากระเป๋าเห็นไหมคะ ก็เหรียญก็เข้ากระเป๋าแล้วล่ะค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปรับ หนึ่งร้อย ดอลนะคะ เขาเรียกอะไร หนึ่ง โอ ซี ต่อ หนึ่งร้อย ดอลนะคะ ใน หนึ่ง ปีนะคะ หรือจะไปรอนะคะ หนึ่งพัน ดอลนะคะ ใน ห้า ปีค่ะ โชคดีค่ะทุกคน